เสียงสั่งจิตขอบคุณเงิน ให้เงินไหลเข้าบัญชี ทั้งยามหลับและยามตื่น ทำแบบนี้ เก้าสิบ วันมีเงินไหลเข้าบัญชีแน่นอน ฉันขอขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในบัญชีของฉัน เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายๆ เงินไหลจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้าบัญชีจนพรุน ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางวัน ยามกลางคืน เงินหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตฉันอย่างมากมาย ขอบคุณ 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 เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้าบัญชีจนพรุน ขอบคุณ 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 เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายๆ เงินไหลจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้ามาอีกแล้ว เงินเข้าบัญชีจนพรุน ทั้งยามหลับ ยามตื่น